สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สีหน้าแววตา ส่งกำลังใจให้รัวๆ ชาวเน็ตชวนโฟกัส แววตา ปราง หลังพลอยโต้ง ปล่อยโมเมนต์สวีท หลังจากโสดก็ถูกจับตามองความเคลื่อนไหวต่างๆสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือเลดี้ปราง เราจะเห็นว่าเธอนั้นเคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว @ladypang เผยโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัวที่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สวิตเซอร์แลนด์ ล่าสุดเธอเผยคลิปร้องเพลงท่ามกลางอากาศหนาวหิมะปกคลุม แต่งานนี้หลายคนต่างโฟกัส สีหน้าและแววตาที่เห็นแล้วเหมือนเศร้าๆ ต่างคอมเมนต์สนั่นทั้งบอกว่า แววตาอยากจะพูดอะไรเป็นหมื่นล้านคำ สายตาเศร้าจัง สายตาคือไม่ไหวมาก สู้ๆค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านไป คุณโชคดีแล้ว น้องปรางเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาและการวางตัวที่ดีเสมอมา และเชื่อว่าเหลือเกิน ผู้ชายหลายคนแบดบอยไม่เหมาะสมกับน้องปราง สักวันจะมีผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเดินทางมาเพื่อเป็นคู่น้อง กุมมือและกอดกอดคนเก่งนะคะ วันหนึ่งคุณจะเข้มแข็งกว่านี้ take care นะ ขอให้เจอสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณนะคะ แล้วสักวันคุณจะรู้สึกได้ว่าที่ผ่านมามันแค่สายลมที่พัดผ่านไป ไม่ต้องปลอบอะไร แต่ขอกอดเป็นกำลังใจให้นะ เหมือนน้ำตาคลอเลยอะ สู้ๆนะคะเลดี้ รักเลดี้ปราง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ